เนอร์ จำกัดค่ะ ขอต้อนรับยามเช้ากับคุณปิงค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณปิงค่ะนะคะ คือณตอนนี้เนี่ยแอบฟังของคุณปิงไว้เหมือนกัน แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ที่ถามขอถามต่อแล้วกัน คือไอ้เรื่องกำลดกำลังการผลิตของราคาน้ำมันเนี่ยต้องบอกว่าก่อนหน้านั้นที่บอกว่ายึดมั่นไว้ สองแสน ไส้ในมันก็ไม่ถึงอยู่แล้ว พอลดกำลังการผลิตไปอีกยังไงต่อสรุปคือวิกฤตของราคาน้ำมันนี่ยิ่งถาโถมกันเข้าไปใหญ่เลยไหมคะณตอนนี้ที่เราต้องเจอกันต่อไปข้างหน้าเนี่ยค่ะ
ก็เออใช้คำว่าเป็นวิกฤตคงยากอยู่เพราะว่า <coughs> ก่อนหน้านี้เนี่ย OPEC Plus เขามีการรายงาน report ออกมาว่าผลผลิตน้ำมันตอนนี้มันกำลังมากกว่าความต้องการใช้นะครับเนื่องจากว่าฝั่งจีนเองมีเรื่องล็อกดาวน์ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นมันผลผลิตทุกวันนี้มันก็ดูเป็น surplus surplus ก็คือส่วนเกิน เขาก็เลยเป็นข้ออ้างไงครับในการที่จะลดกำลังการผลิตลงมานะครับส่วนจะกดดันทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นไหมก็คงมีส่วนสำคัญนะครับยิ่งถ้าไม่มีข้อตกลงนิวเคลียร์อิหร่านแล้วทำทำลายความคาดหวังของของตลาดที่จะมี supply น้ำมันจากอิหร่านออกมาเนี่ยน้ำมันจะยิ่งมีโอกาสกลับไปปรับเพิ่มขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าไตรมาสสี่มันจะมีเรื่องของฝั่งยุโรปวิกฤตพลังงานฝั่งยุโรปมันกำลังรออยู่นะครับโดยทรงแล้วคือน้ำมันลงยากนะครับต่อให้ลงแป๊บมันก็จะลงแค่แป๊บๆอะแล้วมันก็จะกลับมาปรับเพิ่มขึ้นอีกอยู่ดีนะครับยิ่งเราจะเข้าสู่ช่วงหน้าหนาวด้วยโอ้โหก็ลงยากครับนะครับการลงทุนในกลุ่มพลังงานช่วงนี้ก็เลยน่าน่าสนใจอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ตลอดเดือนสิงหาคมเราอาจจะบอกว่าเราต้องเน้นไปที่พวกพวกกลุ่ม
ลงยาก
anti commodity อ่ะตอนนี้กลายเป็น commodity อาจจะดูน่าสนใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็เริ่มเริ่มเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทิศนิดนึงแล้วนะคะตั้งแต่การประชุมหรือว่าการแถลงมาเมื่อวานนี้นะคะถามต่อเป็นคำถามมาจากทาง Youtube เหมือนกันนะถามว่าตอนนี้จะเห็นว่าก่อนนั้นเอาอดีตก่อน flow ต่างชาติเข้ามาต่อเนื่องวันนี้เราจะเห็นว่าสามวันแล้วนะคะที่มีการขายต่อเนื่องเหมือนกันสำหรับ flow ต่างชาติมองว่าสามวันนี้ยังวัดได้ไหมคะว่าเขาจะเทเทเราแล้วแล้วเขาจะไม่กลับมาแล้วนะคะ
ก็ ก็อย่างน้อยๆคือชัดเจนว่าตั้งแต่ที่ซื้อมาตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมจนถึงสิ้นสิงหาคมเนี่ย
อืม
ก็ยังไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนนะครับในรอบนี้ไม่ไม่เคยเห็นการขายรัวๆสามวันแล้วก็เมื่อวานมันหนักตรงที่ เจ พี Morgan กับ Credit Suisse เป็นคนขายเยอะด้วยนะครับมันก็พอจะสรุปได้ข้อหนึ่งอะว่าอย่างน้อยๆเขาก็จะไม่ซื้อแบบเดิมละนะครับส่วนจะกลายเป็นเทเราไหมทิ้งเราไว้กลางทางไหมมีความเสี่ยงจะเป็นแบบนั้นนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เยอะขนาดยังไม่ได้แบบมันยังไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้นนะฮะแต่ที่แน่ใจก็คือเขาจะไม่ได้ซื้อเราดีแบบที่เขาเคยซื้อมาแน่นอนนะครับมีแต่จะทยอยออกอ่ะนะครับก็ก็ต้องระวังภาพนี้ไว้ด้วยนะครับ
พูดมาแบบนี้คิดถึงเพลงพี่ปั๊บโปเตโต้เลยนะฮะทิ้งไว้กลางทาง
ครับ
<laughs> นะมาทันทีเลยนะคะมี นักนักลงทุนถามว่าพอเป็นอย่างเงี้ยให้มองเป็นมุมปรึกษาอาจารย์ปีนิดนึงพอส่วนใหญ่เนี่ย Big Cap เนี่ยก็จะอยู่ในเซ็ตห้าสิบแต่พอตอนนี้ถ้าเขาจะเทเราจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องน่ายินดีเท่าไหร่แต่ถามว่าในมุมของนักลงทุน ถ้าเกิดว่าเซ็ตห้าสิบตอนนี้พอเข้าซื้อได้ไหมหรือว่าเป็นมองโอกาสถ้ามันย่อตัวลงมาน่าสนใจไหมหรือว่าหมดเสน่ห์แล้วสำหรับ Big Cap
มันมันก็ยังแค่ได้บางกลุ่ม เช่นเอากลุ่มพลังงานได้
อืม
เพราะว่าน้ำมัน downside มันน้อยแล้ว ถูกไหมครับ อย่างเช่นปตทสผได้นะครับ หรือกลุ่มพวก defensive ซึ่งอิงกับเศรษฐกิจในประเทศที่โดยเฉพาะเรื่องภาคการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัว เราจะเห็นว่ามันยังยืนขาแข็งได้อยู่ เช่นพวก เอ โอ ที เช่นพวกโรงแรมเอราวัณเซ็นเทล เอ ดับเบิลยู ซี นะครับ หรือพวกโรงพยาบาล บี ดี เอ็ม เอส บี เอช อย่างเงี้ย ก็บอกเราว่า defensive ยืนไว้นะฮะ มันก็จะช่วยเราไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็ถ้ามันมีการย่อลงมาพวกนี้มันเก็บได้นะครับ เพราะเราจะไม่ได้มองแค่ช็อตสั้นๆ เรามองกันที่ช็อตไกลๆนะครับ ก็คือเศรษฐกิจไทยในปีหน้าจะเริ่มฟื้นตัวดีมีการเปลี่ยนรัฐบาลนะครับ พวกหุ้นพวกนี้มันก็พร้อมที่จะไปได้ต่อนะครับ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นนะยังไม่ได้หมดเสน่ห์ซะทีเดียวเลือกเป็นกลุ่มได้
ครับ
ตอนนี้นะส่วนใหญ่เนี่ยเลสักอ่ะถ้าเกิดมองหุ้นกลางกับหุ้นเล็ก
ครับ
คุณปิงมองยังไงคะ
เออมันยังมีแรงแข็งขืนอยู่จาก
อืม
นักลงทุนในประเทศนะครับ เราจะเห็นได้ว่าต่างชาติเมื่อวานมีขายแต่คนที่ซื้อก็เป็นนักลงทุนรายในประเทศ แล้วก็ชัดเจนว่าเขาไล่จนทำให้หุ้นกลางหุ้นเล็กเนี่ยกลับขึ้นมาเป็นตัวนำตลาด เราเห็นได้จาก เอ็ม เอ ไอ เมื่อวานเป็นตัวเป็นตัวเด่นนะเป็นตัวดัชนีที่ปรับเพิ่มขึ้นมาได้ร้อนแรงมากนะครับ เกือบ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ อาการแบบนี้ไม่ไม่ค่อยดีนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นฝรั่งขายแล้วรายย่อยเข้าซื้อ แล้วเป็นตัวเล็กตัวกลางตัวเล็กนำเนี่ย มันมักจะแค่ดีแค่ระยะสั้นตราบใดก็ตามที่มันยังมีเงินหมุนเข้ามานะครับ แต่เงินหมุนรอบเงินหมุนจากรายย่อยแบบนี้มันมันไม่นาน แล้วมันก็จะเกิดอาการเชียร์เชียร์เล่นหุ้นเล็ก แล้วก็จะเกิดอาการติดดอยกันนะครับ ว่าถ้าจากนี้มันอาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็อยากให้ระวังด้วยนะครับ
งั้นขอ confirm หน่อยว่าขอ confirm มั่นใจหน่อยว่าณตอนนี้ถ้ามองตลาด อี เอ็ม หรือว่าตลาดไทยเซ็ตไทยกับ ในโซนอาเซียนเนี่ยหุ้นเราเนี่ยยังมองว่าแซบอยู่ไหมขณะที่ตลาดทั่วโลกเขาก็มีการผันผวนค่อนข้างหนัก
คือหุ้นไทยน่าจะยังคงเป็นหุ้นที่มี performance ที่ดีที่สุดนะครับ เมื่อเทียบกับตลาดอื่นๆในเอเชียเหตุผลเพราะว่าเศรษฐกิจเรากำลังเพิ่งเริ่มฟื้นมาจากข้างล่าง นะครับ มันยังมีตัวช่วยในเรื่องนี้นะครับ กำไรบริษัททะเบียนเราก็ดี แล้วก็จุดแข็งเราอยู่ที่ valuation นะครับ เอ่อ พี อี ปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราไปใช้ earning ปีหน้าเนี่ยนะครับ พี อี ปัจจุบันมันก็ไม่ได้ถือว่าแพงเกินไป แล้วก็แนวรับของเราก็ เอ่อ downside เราก็จะไม่ได้ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ อ่า อันนี้ อันนี้ดูจาก valuation คือเป็นจุดแข็งของหุ้นไทยอยู่นะครับ เอ่อ มันก็เลยดูยังมีเสน่ห์เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับ
ถ้ามองกลยุทธ์ณตอนนี้ของกันยายน ถ้าคุณปิงให้นักลงทุนมองให้มองเป็นระยะสั้นหรือระยะยาวก่อนดีคะเพราะว่าคุณปิงเคยเตือนมาแล้วว่ากันยายนกลัวจะคว่ำอีกรอบหนึ่งแล้วก็สัญญาณแล้วก็กลิ่นแหม่งๆค่อนข้างมาชัดเจนแบบทุกทีแบบนี้แล้ว
ก็ระยะสั้นมีเด้งครับ เพราะว่า เอ่อ อย่างน้อยๆระยะสั้นตอนนี้แรงกดดันจากเรื่องของค่าเงินเนี่ยมันเบาลงนะครับ ยู เอส ดอลลาร์อาจจะเริ่มชะลอการแข็ง เนื่องจากว่ายูโรอ่ะมัน มัน มันน่าจะพบจุดต่ำสุดในระยะสั้นไปแล้วจากเรื่องของแก๊สพร้อม และดีดขึ้นมาแล้วมี อี ซี บี meeting ด้วย อ่ะ ขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เงินเยนก็กำลังจะถูกแทรกแซงจากรัฐบาลญี่ปุ่นกับ บี โอ เจ เงินหยวนล่าสุด พี บี โอ ซี ก็ประกาศลดการการสำรองตัว เอฟ เอ็กซ์ ละจาก แปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็เลยเป็นเหตุทั้งหมดเป็นเหตุให้ทำให้ดอลลาร์มันน่าจะต้องชะลอการแข็งแล้วก็กลับลงมาอ่อนบ้าง เราถึงได้เห็นบาทเริ่มแข็ง อันนี้ตามคาดเป๊ะเลย
อืม
มันก็กลายเป็นตัวช่วยในตอนนี้นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ดอลลาร์เริ่มอ่อนแบบนี้เนี่ย สินทรัพย์เสี่ยงในช่วงนี้มันจะตอบรับในทางที่ดี คืนนี้เราจะได้เห็นตลาดหุ้นอเมริกาเด้ง ตลาดหุ้นเอเชียวันนี้ก็จะเป็นบวกตลอดทั้งวัน เดาว่า และบ้านเราวันนี้ก็มีสิทธิ์เป็นบวกสูงมากนะครับ แต่มันเป็นเพียงแค่ช่วงระยะสั้น นะครับ
งั้นจะบอกว่ามันอาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่ เล่นเป็นสาย safe หรือเปล่าคะถ้าสายซิ่งนี่ยังพอมีช่องหรือเปล่าคุณปิงมองยังไงคะ
ใช่ก็สายซิ่งก็มีช่องไป แต่ส่วนสาย safe ก็ ก็ดูไปเรื่อยๆครับ ก็รอเก็บนะครับ ผมว่าบรรยากาศมัน มันเป็นแค่จังหวะการฟื้นตัว ซึ่งมันไม่ได้เหนือกว่าคาดนะ มันก็กะไว้แล้วว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่หุ้นไม่ลงหรอก
อืม ค่ะ
เป็นสัปดาห์ที่หุ้นน่าจะดี นะครับ
อืมนะคะงั้นจุดจังหวะที่รอเก็บไม้แรกไม้สองคุณปิงวางให้นักลงทุนว่าน่าจะไปเข้าจุดไหนดีคะ
พันห้าร้อยแปดสิบ
อืม
แล้วก็สุดๆก็ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ
โอ้
แต่ว่าช่วง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ผมว่าต้องเก็บเยอะนะครับ มันจะเริ่มลงยากแล้ว ตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เพราะว่าหุ้นไทยมันมีจุดแข็งที่ valuation ครับ
อืมถ้าบอกว่าไปพันไม้สองเนี่ยไปพันห้าร้อยยี่สิบเหมือนกับว่าเราก็กลับไปจุด bottom เดิมหรือเปล่าคะก่อนหน้านั้น
ใช่ผม แต่ผมคิดว่าไม่ ไม่หลุดโลนะ เพราะว่าที่บริเวณนั้นเราไปใช้
อืม
อี พี เอส ปีหน้า เก้าสิบแปด บาทต่อหุ้น พี อี มันก็ถูกมาก แค่ประมาณ สิบห้าจุดห้า เท่าเอง นะครับ
อ่านะคะนะคะธีมไหนมองว่าเป็นทางรอดที่สุดในขณะที่ตอนนี้รอตลาดลดตลาดเด้งแบบนี้ค่ะธีมไหนน่าจะรอดที่
เอ่อพลังงาน
ที่สุด
เน้นไปที่กลุ่มพลังงาน อาหาร ร้านอาหาร แล้วก็ defensive นะครับ พลังงานแน่นอนสผ
ค่ะ
นะครับ อาหารส่งออกอาหาร แล้วก็ร้านอาหาร เช่น Asian เอ ยู เอ็ม นะครับ Defensive เอ โอ ที บี ดี เอ็ม เอส บี เอช เอราวัณ เซ็นเทล
ค่ะนะคะคำถามสุดท้ายแม้ว่าณตอนนี้เนี่ยโอเค
นะครับ
เรายังไม่ก่อนจะไปถึง เอฟ โอ เอ็ม ซี แน่นอนว่าระหว่างทางยุโรปเนี่ยเขาก็จะมีตัวเลขออกมาเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ถามว่าความส่งออกการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างไทยยุโรปก็อาจจะโดนหนักเพราะเรื่องแก๊สด้วย เรื่องเข้าหน้าหนาวด้วย เงินเฟ้อด้วย พลังงานที่ขาดแคลนด้วยต่างๆ กระทบกับภาพรวมของไทยที่จะต้องแบบถ้าส่งออกอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะต้องเอียงอย่างมันเห็นมี ที ยู มีอาเซียนอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ อาจารย์ปิงบอก
เอ่อ ส่งออกบ้านเรายังดูอาการหนักนะครับ
อืม
ดูอาการหนักนะฮะแล้วก็เอ่อแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยส่งออกมันยังขยายตัวได้เพียงแต่ว่าที่มันขาดดุลการค้าเยอะเพราะมันมีการนำเข้าพลังงานสูง นะครับนั้นภาพของ trade balance ผมคิดว่า เอ่อยังยังมีสิทธิ์ ที่จะโดนอีกนะฮะเพราะว่าราคาน้ำมันมันกำลังมีโอกาสที่จะปรับเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนทิศทางเรื่องของเศรษฐกิจโลกแล้ว อาจจะได้อานิสงส์จากการที่จีนเขาออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับอาจจะทำให้ภาพการส่งออกเราดีขึ้นแต่การส่งออกไปยุโรปผมคิดว่าคงขยายตัวยากนะครับเพราะว่าเขาเจอกับภาวะเงินเฟ้อรุนแรงมากนะครับนั่นหมายความว่าการใช้สินค้านำเข้าหรือสินค้าฟุ่มเฟือยที่นำเข้าจากไทยเงี้ยมันอาจจะน้อยลงนะครับ
ตอนนี้อีกส่วนหนึ่งที่กำลังมาแรงนะคะ เริ่มมาข่าวตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วด้วยอย่าง นโยบายทางด้าน อี วี นะคะ แล้วก็มีอีกหลายส่วนแหมมีทั้งเทสลาก็จะมีรับสมัครพนักงพนักงานมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยแบบนี้ค่ะธีม อี วี ยังพอน่าสนใจไหมคะคุณปิง
เอ่อ ธีม อี วี น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็ ผมเชื่อว่าถ้าเราไปดูแผนแผนในการที่จะสนับสนุนนะครับให้มีการใช้รถแล้วก็จำหน่ายรถในจีนนะฮะเฉพาะในจีนที่เป็นไฟฟ้าหรือกึ่งไฟฟ้าพวกไฮบริดเนี่ย
อืม
โห เขากะกันว่าอีกสองปีข้างหน้าเนี่ยจะมีสัดส่วนเนี่ยราวๆประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนรถทั้งหมดนะครับอีกสองปีเองนะ นะครับงั้นธีม อี วี ผมว่าใน long term แล้วยังเล่นได้อยู่นะครับเพียงแต่ว่าเราจะเล่นหุ้นตัวไหนล่ะนะครับเล่นตัว
อืม
พวกรถไฟฟ้าพวกรถบัส อี วี อ่ะก็ Next ใช่ไหมครับ หรือไปเล่น อี เอ นะครับหรือจะเป็นเน้นพวกที่ผลิตชิปนะครับหรือแผ่นผลิตพวกอะไรหรือผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อย่างแผ่น พี ซี บี นะครับของเอ่อ เค ซี อี ก็ได้ นะครับแต่ว่าตอนนี้บรรดาพวกกลุ่มส่งออกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อาจจะหนักหน่อย นะครับเพราะว่าทิศทางแล้วภาพภาพรวมเศรษฐกิจโลกมันไม่ดีนะครับเราก็อาจจะเก็งกำไรกับพวก อี วี ในประเทศอย่างเช่น Next กับ อี เอ ก็ได้นะครับ
อ่านี่ก็เป็นคำจากคนทางบ้านด้วยนะคะ สุดท้ายท้ายสุดค่ะอยากให้อาจารย์ปิงเอ่อให้สะกิดนักลงทุนนิดนึงแล้วกันว่าณตอนนี้เนี่ยระวังอะไร กล้าได้แต่อย่าไปกลัวอะไรยังไงคะเชิญเลยค่ะ
เอ่อตอนนี้ก็ต้องระวังครับ คือฝรั่งเขาเขาเปลี่ยนไป นะเขาจะกลับลำเราก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ จะจะทำอะไรจะแทงอะไรก็เน้นไปที่กลุ่มที่มันเป็น defensive แล้วก็ได้ประโยชน์จากสถานการณ์ปัจจุบันดีกว่า ซึ่งอย่างหุ้นเด่นที่อยากจะแนะนำในวันนี้ก็ ก็สผครับราคามันก็ย่อลงมาหลายวันละนะครับ
อืม
ดูน่าสนใจนะสผเพราะว่าน้ำมันเองมัน downside มันจำกัดนะครับ มันไม่น่าต่ำกว่า เก้าสิบ เหรียญต่อบาร์เรลแล้วสำหรับตัวเวสเท็กซัสนะครับ
ยังไงแล้วขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับในช่วงเช้าวันนี้ที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะขอบพระคุณกับคุณปิงค่ะคุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตุนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนเมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์จำกัดขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ นะคะทุกท่านค่ะแหมนะคะอ่า ต้องบอกนิดนึงแล้วกันนะคะคุณปิงนี่จะแม่นมากๆเลยนะคะขอบพระคุณทุกคนด้วยที่ช่วยแชร์ด้วยนะคะขอบพระคุณจริงๆเลยนะคะสั้นๆก็คือว่าณตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเริ่มขายติดกันเป็นหลักพันสามวันเนี่ย flow ก็ไม่ค่อยน่าไว้วางใจและอาการแบบทรงนี้ไม่ค่อยมีจะมาหลอมแหลมหลอมแหลมแต่อันเนี้ยติดกันสามวันเนี่ยยังไงก็ต้องระมัดระวังตัวแล้วอย่างทางคำถามใน YouTube เนี่ยที่บอกว่า Big Cap น่าสนใจไหมเข้าได้ไหม Big Cap ซะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น หุ้นขนาดใหญ่เนาะหลักๆเนี่ยให้เลือกก็จะเป็นพลังงานนะอย่างสผเนี่ยน่าสนใจสามารถเก็บได้เพราะราคามันปรับลงมาค่อนข้างเยอะนะคะรวมถึงกลุ่มพวก defensive ต่างๆด้วยนะคะแล้วก็ กลุ่มที่ไปเน้นเนี่ยพลังงานอาหาร defensive อันเนี้ยน่าสนใจนะคะส่วนราคาเนี่ยไม้แรกที่บอกว่าให้ไปสำหรับใครส่วนใหญ่เนี่ยที่เราถามเนี่ยอาจจะเป็นแบบ สายซิ่งเนี่ยหาช่องได้อยู่แล้วแต่ถ้าสาย safe เนี่ยคุณปิงบอกว่าไปสัก หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ช่วง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เนี่ยสะสมไว้เยอะๆเพราะไม่รู้ว่า มันจะ downside ลดลงไปถึงจุดนั้นหรือเปล่าเพราะว่าก็คือจุดเดิมอีกไม้สองคือ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ อาจจะไม่ได้ low ต่ำกว่านั้นอาจจะมีโอกาสแต่ก็อาจจะไม่มีโอกาสก็ได้ถ้าเกิดว่าตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆหรือ ระหว่างทางปัจจัยบวกมาค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่า หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เนี่ยสามารถสะสมไว้ได้เยอะๆเลยนะคะนี่ก็คือเป็นคำแนะนำค่ะจากนักวิเคราะห์ของเราในช่วงเช้าวันนี้กับคุณปิงประกิตจาก Merchant Partner นั่นเองนะคะส่วนช่วงบ่ายเราไม่ได้เจอกันนะคะขออภัยนะคะขออนุญาตนิดนึงแล้วกันวันนี้ขอลาทำธุระนิดนึงแล้วกันนะคะยังไงแล้วเดี๋ยวติดตามกันได้ใหม่นะคะก็ในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยว confirm ทางเพจกันอีกทีนึงนะว่าจะเป็นยังไงนะยังไงขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอีกหนึ่งช่องทางอีกสองช่องทางไม่ใช่อีกหนึ่งช่องทางนะว่าจะเป็น Facebook YouTube นะคะแล้วก็อีกสองช่องทางกับ TikTok นะคะรวมถึง ไอ จี ด้วยของเรานะคะใครชอบสายสั้นๆนะคะก็เราจะไปสรุปให้รวมถึงหุ้นเด่นแต่ละบริษัทหลักทรัพย์เนี่ยเราก็จะรวบรวมไว้ที่ทั้ง TikTok นะคะแล้วก็ ไอ จี นะคะรวมถึง Facebook ด้วยนะคะก็ไปติดตามกันได้เลยใครชอบเวอร์ชันเต็มก็สามารถฟังเต็มๆได้เลยเช้ามาไปไวนิดนึงแล้วกันทุกท่านจะได้ไปดูแลพอร์ตของตัวเองนะคะตลาดยังไม่เปิดแต่วันนี้อาจจะมีโอกาสเด้งขึ้นมาเหมือนกันนะหลังจากที่มีการปรับลดลงไปกันพอสมควรนะคะยังไงขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะคุณมรกตจาก YouTube ไม่ทันนะส่งมาไม่ทันจริงๆขออภัยมัน delay นะคะมันส่งมาหาเรานี่มันค่อนข้าง delay ก็เลยคำถามเพิ่งขึ้นมายังไงขออภัยด้วยนะคะคุณมรกตขอบพระคุณมากๆที่ฝากคำถามไว้เดี๋ยวจะเก็บคำถามไว้ถามนักวิเคราะห์วันถัดไปนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับเช้านี้ขอบพระคุณค่ะ